สวัสดีค่ะวันนี้พบกันนี้นะคะ ในช่องดีมหากินค่ะวันนี้เราก็จะมา กินกุ้งกันนะคะ
อันนี้เราซื้อมา200 บาทนะครับผมเราจะมาทำกุ้งอะไรนะน้องดรีม
ตำกุ้งสดค่ะ
ตำกุ้งสดนะครับผมเดี๋ยวเราไป
ชมกันเลย
ชมกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเราต้องไปแกะกุ้งก่อนนะครับไป let's go นี่นะครับผมกุ้ง
แม่มีอยู่ข้างในอะตอนนี้
นี่ครับเราซื้อมากองเป็นกองนะ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกในหลักกำลังกินเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกุ้งกันก่อนนะครับผม ยิ้มหน่อยน้องดรีม นี่แล้วว่าแกะ ใส่ชามไว้ ดูดิโหประมาณสัก200ตัว300 200ตัวได้ไหมเนี่ย
แต่ขอเรียก
ชู2 นิ้ว เดี๋ยวกิน นี่ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะ ตอนนี้เราแกะกุ้งเสร็จแล้วนะครับผมนี่ ขาวจั๊วเลย ครับผมเดี๋ยวเราทำ กุ้งอะไรนะน้องดรีม กุ้ง
ตำกุ้งสด
ตามกุ้ง
ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำกุ้งสดนะครับผมเดี๋ยวเราไป ทำกันเลยนะฮะ
ถ่ายทำไม ว่ามันยิ่งยุว่ะเฮ้ย
วันนี้เราใช้น้ำปลาร้านะครับผม อันนี้นะครับผมสีสองสีนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมนี่สองสี น้ำปลาร้านะครับผม นี่สองสีนะครับผมวันนี้ใช้น้ำปลาร้าสองสี นะครับใช้น้ำปลาร้าสองสีนะครับผม ขอโทษนะครับผมใช้น้ำปลาร้าสองสูตรนะครับผม สูตร เข้มข้นนะครับผมสองสูตรเลยวันนี้ นี่นะฮะนี่ นี่ ครับผมเดี๋ยวติดตามดูนะครับผม
เปิดแล้วนะ
อ่ะ โอ้โห แซ่บ
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ตำกุ้งสดของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมน้องดรีมโซโล่เลยนะครับผม
โอ้ กลิ่นหอมมาก เอาให้มันได้ ได้ กินกันเลยค่ะ จิ้มนะ
ชูให้กล้องดูด้วย โอเค
อันนี้อันนี้
<laughs> ไม่ได้นะครับผมปล่อยมาไม่ได้เดี๋ยว ถ้าปล่อยมานะโถหมดอะฟั่มข้าวเม่า อร่อย ไส้กรอกก็อร่อย
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน โอ้ย ไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวมากินตรงนี้
แซ่บนัว ด้วยน้ำปลาร้า2 สูตรนะครับผม
โดนกุ้ง
นี่ครับ หวาน หวานมาก นี่มะเขือเทศ เอ้า ยั่วๆ
ยาแค่
อร่อยไหม ต้อง ร้อนๆนะมันถึงจะกรอบไส้กรอกอ่ะ แซ่บไหมน้องเดม
มาก
แซ่บหลายๆ แซ่บอีหลี แซ่บหลายๆแซ่บอีหลี แซ่บนัวนัว <laughs>
โอ้ย
เผ็ดนะ
สำหรับวันนี้นะคะน้องดิมค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เผ็ดมาก
ตำกุ้งสดนะครับผม แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ